ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้รายงานข่าวเรื่องของคุณแม่ภนิดาแม่ของคุณแตงโมนิดา เดินทางมาพร้อมกับทนายที่ศาลนนทบุรี เพื่อทำการพูดคุยและก็ไกล่เกลี่ยกับ 6 ผู้ต้องหาในคดีของลูกสาวค่ะ นั่นก็คือกระติก แซน ปอ จ๊อบ โรเบิร์ต และอีกหนึ่งกุนซือ โดยทุกคนนั้นเดินทางมาที่ศาลตามนัดหมายก่อนจะเข้าไปพูดคุยกันต่อหน้าศาลใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ ทางด้านของแซนนั้นรวมไปถึงกระติกและก็ทนายก็ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน เผยว่าการพูดคุยกันนั้นเป็นไปได้ด้วยดี และยอมรับว่ามีการมอบต่างหูให้คุณแม่เพื่อเป็นของขวัญด้วย
ให้เป็นน้ำใจให้คุณแม่ค่ะ
เป็นเครื่องประดับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พี่แซนเสนอเองหรือว่ายังไงคะ
อ๋อซันให้เฉยๆให้
เป็นของขวัญงี้มากกว่าของขวัญให้
เป็นของขวัญอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ไม่
ผู้ใหญ่ท่าน
ใช่เป็นของขวัญให้
ได้เกี่ยวกับเงิน
หนึ่ง
ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะไม่เกี่ยวอะค่ะเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่เฉยๆค่ะ
เยียวยาอะไรพวกนี้ใช่ไหม คนละส่วนกัน
เป็นมูลค่าเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
ถามคุณแม่ดีกว่าค่ะขอไม่พูดเรื่องพวกนี้ <chuckles> ค่ะ
เราอย่าไปลงเรื่องมูลค่าดีกว่าก็คือเป็น
ค่ะทางใจมากกว่าค่ะ
น้ำ ทางใช่น้ำใจ
ถามทั้งสองคนวันนี้สบายใจขึ้นไหมคะหลังจากผ่านกระบวนการวันนี้อะค่ะ
ก็สบายใจขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราก็พอจะทราบกระบวนการว่าต้องไปยังไงต่ออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ผ่านกระบวนการการสอบสวนแบบอย่างเข้มงวดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นกระบวนการทางชั้นศาลที่เราจะต้องแบบต่อสู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่ายังปฏิเสธอยู่เหมือนเดิม
ใช่ด้วยความที่เราก็รู้กฎหมายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็รู้ว่าจะตั้งรับยังไงจะก้าวยังไงต่อก็มันก็ต่างจากตอนแรกที่เราไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย กับพี่ๆสื่อด้วยเราก็คือโอเคก็คุ้นเคยแหละ มูดมันจะมาแนวทางไหนเราก็พอจะทราบแล้ว
นอกจากคุณแซนที่มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณแม่แล้ว
อ๋อเป็นของร่วมกันกับพี่กติกแหละค่ะ
ก็คือให้กันทั้งร่วมกันทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อทั้งหมด
เป็นระหว่างสองคนน้ำใจ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สองคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณปอเหรอครับ
อ๋ออันนี้ต้องถามทางนั้นเลยอันนี้
ต้องไปถามเองในเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ขอลงรายละเอียดลงไปเพราะว่า
ใช่
มันก็ค่อนข้างเป็น detail ที่แบบ
ละเอียดอ่อนค่ะ
เราไม่ขอกล่าวถึงตรงนี้ดีกว่า
บนชั้นศาลมีการพูดคุยเรื่องของตัวเลขตัวอะไรอย่างนี้
คือทุกอย่างเราคุยกันต่อหน้าศาลแถลงต่อหน้าศาลทั้งหมดค่ะ
ด้านคุณแม่ภนิดานะคะที่ก่อนเข้าไปพบศาลบอกกับสื่อว่ายังไม่ขอเปิดเผยตัวเลขที่ตั้งเอาไว้แต่จะมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหลังเสร็จจากชั้นศาลแต่สุดท้ายก็ไร้เงาคุณแม่นะคะโดยเจ้าหน้าที่มาแจ้งกับสื่อนะคะว่าคุณแม่ได้เดินทางกลับไปแล้ว ถึงอย่างนั้นค่ะก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะคะว่าไม่ติดใจทั้งคดีอาญาคดีแพ่ง โดยรับเงินสด 400,000 แคชเชียร์เช็คฉบับละ 802,000 ใบรวมเป็นเงิน 1,600,000 บาท รายเดือนอีกนะคะเดือนละ 30,000 บาทเป็นระยะเวลา 20 ปี ยอดรายเดือนไม่ตกต่อทายาทรวมแล้วเป็นเงิน 9.2 ล้านบาทยังไม่รวมกับต่างหูที่ทางแซนและกระติกมอบให้นอกจากนี้แซนเองยังขอพูดผ่านสื่อว่ากำลังคิดว่าจะปลดทนายตุ๋ยออกเพราะว่าในเรื่องของการทำคดีฟ้องร้องหนิงปณิตาเนื่องจากรู้สึกว่าทนายตุ๋ยนั้นเส้นใหญ่ไม่พอที่จะทำคดีนี้ได้ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องหนึ่งที่คุณแซนแจ้งความกับคุณหนิงไว้
ทำไมถึงจะปลดนะคะพี่แซนทำไมถึงจะปลดทนายตุ๋ยอะคะเรามองว่ายังไง
เพราะว่าฉันคิดว่าทนายตุ๋ยไม่น่าจะมีเส้นมีสายหรือเส้นน่าจะไม่ใหญ่พอที่จะทำให้เรื่องนี้ดำเนินไปได้ตามที่ควรจะเป็นนะคะ
พูดถึงว่าความคืบหน้าในคดีของคุณผู้จัดละครใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาได้ออกหมายเรียกมาในวันที่4เดือนหน้า
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆเมื่อวานก็โทรกลับมาหาพี่ตุ๋ยบอกว่าขอระงับเรื่องนี้ไว้ก่อน อ้าว
รอคดีของแซน
รอคดีของซันจบก่อนมีใครบอกซันได้บ้างไหมคะว่ามันเกี่ยวกันตรงไหนคะ
ออกหมายเรียกคือออกหมายเรียก
ออกหมายเรียกเขาสิคะ
ฝั่งของ
ใช่ค่ะ
คุณเพื่อค่ะ
แล้วอยู่ดีๆเมื่อวานโทรมายกเลิก
คุณแซนกำลังจะบอกว่าคดีนี้มีความไม่ปกติ
ซันแค่จะบอกว่าทนายตุ๋ยซันไม่น่าจะโอเคเส้นไม่น่าจะใหญ่แค่นั้นเองค่ะ
ทนายตุ๋ยรู้สึกยังไงครับว่าจะถูกปลดครับ
อ๋อผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเพราะเดี๋ยวต่อไปนี้ก็ต้องทำหน้าที่ต่อเข้มแข็งขึ้นไปตามกระบวนการเดี๋ยวอาจจะต้องใช้สิทธิตามกฎหมายต่อไปครับ
ซึ่งตามกฎหมายนี่คืออะไรขยายความนิดนึงได้ไหมครับ
ใช้สิทธิตามกฎหมายในการร้องขอหัวหน้าพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมขึ้นไปว่าขอให้พิจารณาในเรื่องนี้นะครับครับ
แสดงว่าพี่ตุ๋ยก็ไม่รู้ก่อนล่วงหน้าว่าพี่จะโดนพี่แซนปลดเงี้ยเหรอ
เพิ่งรู้เนี่ยแหละครับ
กดฟ้าผ่า
เพิ่งรู้ตอนนี้ครับ
กดฟ้าผ่าเหรอ
ส่วนเรื่องของคดีแตงโมนะคะศาลนนทบุรีได้มีการนัดทั้ง 6 ผู้ต้องหามาพบอีกครั้งในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ เวลาประมาณ 9 นาฬิกาค่ะ ซึ่งก็เป็นการนัดตรวจพยานและหลักฐานของแต่ละคน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ